สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเอ่อช่วงเดือนกรกฎาคม หกแปด ครับ มันมีความตึงเครียดที่เอ่อน่ากังวลมากขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีรายงานพลเรือนบาดเจ็บล้มตายเกือบ สิบ สิบ กว่ารายเลย แล้วก็ต้องอพยพกันเป็นแสนคน
อืม กระทบเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันทำให้เรื่องการวิเคราะห์อาวุธ โดยเฉพาะที่มาจากข้อมูลแผนที่ที่เราได้มาเนี่ย มันเร่งด่วนขึ้นมาเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันที่ตัวเอ่อระบบจรวด PHL ศูนย์ สาม ของทางกัมพูชา
ค่ะ PHL ศูนย์ สาม
ครับ มาดูกันว่าศักยภาพจริง ๆ มันเป็นยังไง ความเสี่ยงคืออะไร แล้วก็จะเตือนภัยพลเรือนกันยังไงได้บ้าง
ค่ะ คือเรื่อง PHL ศูนย์ สาม นี่จริง ๆ ไม่ใช่ของใหม่นะคะ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทำให้เราต้องกลับมาดูภัยคุกคามจากมันอย่างจริงจัง
ครับ มันคือระบบจรวดหลายลำกล้อง
ใช่ค่ะ เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด สามร้อยมิลลิเมตร มี สิบสอง ท่อยิงของจีนนะคะ ที่เขาพัฒนาต่อยอดมาจาก บี เอ็ม สามสิบ Smerch ของรัสเซียอีกที
อ๋อ ของรัสเซียสเมิร์ชนี่คุณคุณเชื่ออยู่ครับ แล้วอะไรที่ทำให้มันน่ากังวลเป็นพิเศษในตอนนี้ครับ
อืม หลักๆ เลยนะคะ มีอยู่ สอง เรื่องค่ะ คือ หนึ่ง ระยะยิงกับ สอง ชนิดของหัวรบที่ใช้ได้
ระยะยิงนี่คือที่ว่าไปด้วยไกลมากๆ เอ่อหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเลยเหรอครับสำหรับรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้พื้นที่เสี่ยงเนี่ย มันขยายออกไปกว้างกว่าเดิมเยอะเลย
ๆ โห หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล ถ้าดูตามแผนที่ที่เรามีเนี่ย มันไม่ใช่แค่จังหวัดที่ติดชายแดนอย่างสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วสิครับแบบนี้ บางส่วนของอุบลหรือบุรีรัมย์ก็อาจจะอยู่ในระยะได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันขยายขอบเขตไปได้ไกลมากจริง ๆ แล้วพอมาดูเรื่องที่ สอง คือหัวรบเนี่ยนะคะ มันมีหลายแบบ แต่ที่น่ากังวลมากๆ คือหัวรบแบบลูกปลายหรือคลัสเตอร์นะคะ
ลูกปลาย อันนี้ที่มันแตกออกเป็นลูกเล็ก ๆ เยอะ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การยิงชุดเดียวนะคะ สิบสอง ลูกเนี่ย มันโปรยลูกระเบิดเล็ก ๆ พวกเนี้ยออกมาครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง หกสิบเจ็ด เฮกตาร์ หรือประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตร
ศูนย์จุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตร จากการยิงแค่ชุดเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้างมาก แล้วลองนึกภาพนะคะ ถ้ามันตกในพื้นที่ที่มีชุมชน หรือแม้แต่ใกล้ๆเนี่ย ความเสี่ยงต่อพลเรือนมันจะสูงมากทันที แม้ว่าเป้าหมายจริง ๆ อาจจะเป็นแค่จุดเล็ก ๆ ก็ตาม
โห อันนี้น่ากลัวมากครับ คือฟังดูแล้วความแม่นยำมันก็มีระดับหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ รุ่นนำวิถีนี่
ใช่ค่ะ รุ่นนำวิถีเนี่ยค่า ซี อี พี หรือค่าความคลาดเคลื่อน เขาว่ากันว่าอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตร ก็ถือว่าเอ่อเล็งเป้าหมายเฉพาะจุดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ทั้งไกล ทั้งครอบคลุมพื้นที่กว้าง แล้วก็ยังพอแม่นยำได้อีก แถมยิงเร็วด้วย ไม่ถึงนาทีก็หมดชุดแล้ว
ค่ะ สิบสอง ลูกนี่ไม่ถึง หกสิบ วินาที บรรจุใหม่ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วค่ะ
เข้าใจเรื่องศักยภาพแล้วครับ แต่แล้วความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจริงเหรอครับ คือในแผนที่มันก็แสดงพื้นที่เสี่ยงแถวสุรินทร์ศรีสะเกษไว้ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาล่ะครับ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญคือเหตุการณ์จริงเมื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันมีรายงานที่ชัดเจนว่าจรวดไปตกใส่ปั๊มน้ำมันที่ศรีสะเกษแล้วก็มีปืนใหญ่ยิงไปโดนโรงพยาบาลที่สุรินทร์ด้วย
โห ปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาลนี่มันพื้นที่พลเรือนชัดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือตามหลักนิยมทางทหารเนี่ย เป้าหมายควรจะเป็นพวกคลังอาวุธ กองบัญชาการอะไรแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นคือโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนก็โดนไปด้วย
แสดงว่าผลกระทบมันไม่ได้จำกัดแค่เป้าหมายทหารแล้วจริง
ถูกต้องค่ะ มันเลยเป็นเหตุผลที่ทางการไทยตอนนั้นประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็มีคำสั่งอพยพในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งมันสะท้อนว่าทางการเองก็รับรู้ถึงความเสี่ยงที่มันมันกว้างกว่าแค่พื้นที่ปะทะตามแนวชายแดน
ๆ ครับ การอพยพ ห้าสิบ กิโลเมตรนี่ถือว่ากว้างมากเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องการแบ่งโซนความเสี่ยง แดงเหลืองเขียวที่อยู่ในรายงานวิเคราะห์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิดโซนแดงเหลืองเขียวเนี่ยเป็นการพยายามประเมินความเสี่ยงเชิงพื้นที่ให้เห็นภาพชัดขึ้น เพื่อจะได้สื่อสารแล้วก็วางแผนรับมือได้ง่ายขึ้น
มันแบ่งยังไงบ้างครับโซนพวกเนี้ย
ค่ะ ก็จะแบ่งคร่าวๆตามนี้นะคะ โซนสีแดงเนี่ยคือพื้นที่อันตรายสูงสุด ประมาณ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร จากจุดที่คาดว่าจรวดจะตก อันนี้เขาประเมินจากรัศมีของหัวรบลูกปลาย หกสิบเจ็ด เฮกตาร์นั่นแหละค่ะ ถ้าอยู่ในโซนนี้คือต้องหาที่กำบังทันทีเลยห้ามเคลื่อนย้าย
ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร รัศมีแค่นี้แต่เสี่ยงสุด
ใช่ค่ะ เพราะมันคือจุดที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากตัวลูกระเบิดย่อยจำนวนมาก ต่อมาคือโซนสีเหลือง อันนี้จะกว้างขึ้นมาคือ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร เป็นพื้นที่เสี่ยงสูง หรืออาจจะโดนความเสียหายข้างเคียง ซึ่งระยะ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยก็สอดคล้องกับที่ทางการเคยสั่งอพยพพอดี
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วในโซนเหลืองนี่ต้องทำยังไงครับ
ในโซนเหลืองนี่คือต้องหาที่กำบังที่แข็งแรง แล้วก็เตรียมพร้อมอพยพถ้ามีประกาศออกมาค่ะ สุดท้ายคือโซนสีเขียว อันนี้คือตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลเมตรไปจนถึงระยะยิงสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร
โซนเขียวนี่คือปลอดภัยแล้ว
เอ่อ ไม่เชิงว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่มันไกลออกมาแล้ว ความเสี่ยงโดยตรงน้อยลง แต่ก็ยังอยู่ในระยะยิงได้อยู่ดี การปฏิบัติในโซนนี้คือต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดมากๆค่ะ แล้วก็ควรจะมีแผนฉุกเฉินส่วนตัวหรือของครอบครัวเตรียมไว้
ซึ่งโซนพวกเนี้ยโดยเฉพาะเหลืองกับแดงนี่ มันกินพื้นที่จังหวัดสำคัญสำคัญที่มีคนอยู่เยอะเลยนะครับ ทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษหรืออาจจะกระทบไปถึงอุบลบุรีรัมย์ด้วย ซึ่งมีความหนาแน่นประชากรสูง ความเสี่ยงต่อพลเรือนมันก็ยิ่งเยอะตามไปด้วย
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความหนาแน่นประชากรนี้สำคัญมาก
ทีนี้คำถามใหญ่เลยคือ ไอ้จรวดเนี่ยมันเร็วมาก อาจจะใช้เวลาเดินทางถึงเป้าหมายแค่ไม่ถึง สาม นาทีด้วยซ้ำ และเราจะเตือนคนในโซนพวกนี้ได้ทันได้ยังไงครับ
นี่คือความท้าทายที่สุดเลยค่ะ เวลาตอบสนองมันสั้นมากๆมากๆจริง ๆ ระบบเตือนภัยล่วงหน้าหรือ อี ดับเบิลยู เอส Early Warning System ที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันต้องทำงานเป็นระบบอัตโนมัติ แล้วก็ต้องมีหลายชั้นมากๆ
หลายชั้นนี่คือไงครับ
ทั้งเซ็นเซอร์แบบ อี โอ ไอ อาร์ ที่ตรวจจับความร้อนจากการยิง แล้วก็ต้องอาศัยข้อมูลข่าวกรองอื่น ๆ ประกอบกันด้วย
พอตรวจจับได้แล้ว
ก็ต้องส่งข้อมูลเข้าระบบ ประมวลผลที่วิเคราะห์วิถีกระสุนได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ เพื่อคำนวณว่ามันจะไปตกที่ไหน แล้วก็อัปเดตโซนความเสี่ยงแดงเหลืองเขียวให้เป็นปัจจุบันที่สุดแบบอัตโนมัติ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญคือการแจ้งเตือน
ใช่ค่ะ การแจ้งเตือนนี่แหละค่ะ หัวใจสำคัญ เพราะเวลามันน้อยมากจริง ๆ มันต้องทั้งเร็วและต้องเข้าถึงคนให้ได้มากที่สุด หลายช่องทางที่สุดเท่าที่จะทำได้
หลายช่องทางนี่อย่างเช่น
ก็อาจจะต้องใช้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ ทั้งไซเรน ซึ่งอาจจะต้องออกแบบให้เสียงมันต่างกันไปตามระดับความเสี่ยงด้วยนะคะ เช่น เสียงแบบหนึ่งสำหรับโซนเหลือง อีกแบบสำหรับโซนแดง อะไรแบบนี้
อ่า ให้คนแยกได้ว่าต้องทำอะไร
ประทัด หรือแม้แต่แอปพลิเคชันแจ้งเตือนต่างๆ คือต้องทุกทางที่เป็นไปได้ และต้องเป็นระบบอัตโนมัติที่สั่งการได้ทันที
ฟังดูคล้ายๆ ระบบที่อิสราเอลใช้ ที่มีไซเรน มีแอปแจ้งเตือนที่เรียกว่า Red Alert อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ลักษณะการทำงานโดยรวมมีความคล้ายคลึงกันค่ะ คือเน้นที่ความเร็ว ความครอบคลุม แล้วก็ความชัดเจนในการสื่อสารบอกเป็นระดับสีง่าย ๆ แดงเหลืองเขียว แล้วก็บอกเลยว่าแต่ละสีต้องทำอะไร
แต่เทคโนโลยีอย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมครับ
ไม่พอแน่นอนค่ะ สำคัญยิ่งกว่าตัวระบบ คือการให้ความรู้แล้วก็การฝึกซ้อม ประชาชนให้เขารู้จักสัญญาณเตือน ให้เขารู้ว่าถ้าได้ยินเสียงนี้หรือได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ ต้องปฏิบัติตัวยังไง ต้องไปหลบที่ไหนต้องเตรียมอะไรบ้าง เรื่องนี้ต้องทำควบคู่กันไปอย่างจริงจังค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยว่า ไอ้เจ้า PHL ศูนย์ สาม เนี่ยมันไม่ใช่แค่ภัยคุกคามบนกระดาษแล้ว แต่มันคือความเสี่ยงจริง ๆ ที่เราเห็นผลกระทบต่อพลเรือนไปแล้วด้วย ทั้งระยะยิงที่ไกล หัวรบลูกปลายที่อันตรายมากๆ
ค่ะ
การแบ่งโซนแดงเหลืองเขียวก็ช่วยให้พอเห็นภาพความเสี่ยงนะ แต่การป้องกันจริง ๆ จังๆเนี่ยมันต้องพึ่งระบบเตือนภัยที่ต้องบอกว่าเร็วมากๆ มาก ๆ แล้วก็การเตรียมพร้อมของคนในพื้นที่ ซึ่งเหตุการณ์ล่าสุด มันก็ย้ำเลยว่าเรื่องนี้มันเร่งด่วนจริง
ใช่ค่ะ มันคือความเปราะบางของพลเรือนในสถานการณ์แบบนี้จริง ๆ ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องเวลาที่สั้นมากนี่ ก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะคะ
ๆ ครับ
คือ ในเมื่อเวลาเตือนภัยมันอาจจะสั้นมากๆ ไม่ถึง สาม นาทีด้วยซ้ำ ต่อให้เรามีระบบ อี ดับเบิลยู เอส ที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ตามคำว่าการเตรียมพร้อมสำหรับชุมชน หรือคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะเป็นจุดตกกระทบได้ในอีกไม่กี่นาทีเนี่ย มันมีความหมายในทางปฏิบัติจริง ๆ ว่ายังไง
อืม นั่นสินะครับ